สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูไก่อบซอสมะเขือเทศ วัตถุดิบก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก สะโพกไก่ กระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ด เกลือป่น น้ำตาลทราย หัวหอมใหญ่สับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาโขลกพริกไทยก่อนนะครับ ถ้าไม่มีพริกไทยเม็ดใช้พริกไทยป่นก็ได้เหมือนกันนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ตามด้วยกระเทียมรากผักชี วันนี้ผมใช้กระเทียมจีน ถ้าไม่มีกระเทียมจีนใช้กระเทียมไทยก็หอมดีเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหมักสะโพกไก่ นำสามเกลอที่เราโขลกไว้ลงไปคลุก สะโพกไก่ล้างทำความสะอาด นำไปแช่ในช่องฟิตประมาณ สิบ นาที เขาก็จะแข็งตัว แล้วเราก็จะได้เซาะกระดูกออกง่ายนะครับ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเสร็จเราไม่ต้องหมักนะครับ เราก็นำไปทอดหรือจี่ในกระทะได้เลย ต่อมาจุดเจ็ดใช้ไฟกลาง ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำไก่ที่เราคลุกไว้ลงไปทอด โดยที่เราเอาด้านที่มีหนังลงกระทะก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกระทะ วันนี้ผมใช้สะโพกไก่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม พอข้างล่างหนังเริ่มตึงแล้วเราก็จะกลับ เอาข้างบนลงข้างล่าง เราก็จะกลับอยู่อย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ พอไก่เริ่มสุกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะนำหอมหัวใหญ่ที่เราเตรียมไว้ลงไปผัด หอมหัวใหญ่พอเวลาเขาสุกแล้วรสชาติเขาจะออกหวานนะครับ น้ำซุปเราก็จะได้หวานกลมกล่อม พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุก เราก็จะเติมน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือพอท่วมไก่นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องตวง ขั้นตอนต่อมาก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับ ก็จะมีซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เกลือป่น น้ำตาลทราย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเครื่องเข้ากันดีแล้วปิดฝาไว้ ยี่สิบสาม นาที พอครบ ยี่สิบสาม นาทีแล้วเปิดฝาออกพร้อมเสิร์ฟ ไก่อบซอสมะเขือเทศ ทำง่ายๆแต่อร่อยมาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ